กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยป๊าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เราขับมาขับรถขับรถกันอีกครั้ง เราไม่เคยสำเร็จเลยสักครั้ง แต่ครั้งนี้เราจะสำเร็จแล้วลี่อยู่ห้องไหน
ไม่เล่นอยู่ห้อง
อ้าวลี่จอยเข้ามาค่ะงั้นสอง player อ้าวปะปะเข้าไม่ได้ ไปกัน ready go คราวนี้สองคนเราต้องสำเร็จภารกิจ
ถ้าไม่สำเร็จเมื่อไหร่นะ
ต้องเกินหกร้อยค่ะ ระยะทางต้องเกินหกต้องเกินแปดร้อยสิขับธรรมดาก็แปดร้อยละ
หนึ่งเมตร ป๊าป๊าหยิบประตูอุ้ยวันนี้รถป๊าป๊าครั้งนี้เราขอใช้เป็นรถเก่งนะ
รถเก๋งไป
รถที่อยู่หลังบ้านอะ
ไม่เอาธรรมดานี่แหละไปให้ทันก่อน
ไม่เอาหรอนั้น
เอาลี่เอาแล้วไม่ไม่สำเร็จอีกแล้วคราวนี้
นะ
ไป
อยากได้รถนั้นอยากได้รถนั้นอยากได้รถนั้น
แล้วทำไมรถนี้ไม่ได้คะ
ป๊าป๊ามันดูเก่าแก่เกินไปไปเอารถนู้นกัน
ไปรีบทำ quest
เอารถนี้เอารถนี้มันดูดีกว่าชำบ้าน
เอารถนี้แหละมันขับได้ดี
เอารถนี้เอารถเก่ง
เอารถไหน
รถนี้
เอาไป มันไม่สำเร็จสักคันมันควรจะสำเร็จสักคันก่อนนะครับป้าว่า
เอาอันนี้ดีกว่า
เนี่ยคันนี้เราเคยประกอบสำเร็จทำไมเราไม่เอาคันนี้คะ
อยากเอาคันนี้มันดูสวยจริง เป็นสีเขียวด้วยชอบ
นั่น
ที่ประกอบแล้วเนี่ยเริ่มประกอบล้อรถแล้วเนี่ย มันจะช่วยไหม ป๊าจะลากมันออกมา อันนี้อะไร
มันไม่นับลี่ มันไม่อยู่ใน
ฮะ
quest เห็นไหมลิลี่ใส่ล้อไปมันยังไม่นับเลยเห็นไหมน่ะ ไป
เขาบอกว่าอะไรอ่ะ
ก็ดูตรง quest สิครับฝั่งขวามือล้อวิววิวล้อมันศูนย์ทับสี่อยู่เลย
คือ
เห็นไหม มันไม่ขึ้นเห็นไหมลิลี่ประกอบใส่ล้อไปแล้วใช่ไหม
อ่าฮะ
มันศูนย์ทับสี่แปลว่ามันใช้ไม่ได้ มันไม่ได้อยู่ใน quest ค่ะ เนี่ยป้าใส่หนึ่งล้อเห็นไหมมันเป็นหนึ่งทับสี่เห็นไหมมันต้องคันนี้มันถึงจะ quest สำเร็จ เร็ว เร็ว เรามีเวลาน้อยลี่ เราต้องสำเร็จสักอย่างหนึ่งไม่งั้นเราจะไม่สำเร็จสักอย่างเลยนะคะ เร็ว เรามีเวลาน้อย เร็ววิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งพลทหารวิ่ง วิ่งพลทหาร
อย่าไปมาฟันวะ
นี่เอานี่ไปไปเอาล้อป้าป้าไปเอาล้อไป
ได้จับ ป๊าป๊ารีบไปเตรียมของกินเอง
เดี๋ยวป้าป้าเอาล้อไป
เอาไฟฉายไปด้วยนะ
ได้ เราไม่ได้ใช้หรอกเราต้องไปถึงก่อนมืด
ไม่ได้ต้องเอาไฟฉายไปด้วยเผื่อมืดมืดเผื่อเผื่อรถมัน
ถ้ามืดเราตายแน่นอนค่ะ เราเล่นเกมใหม่ได้เลย
อันนี้เราเล่นไปเป็นห้ารอบแล้วนะ
ใช่เนี่ยเราไม่ได้เราควรจะสำเร็จสักครั้งหนึ่ง
ป๊าป๊าเอาถังน้ำมันอันนี้ไปด้วย
เราควรจะสำเร็จกันสักครั้งหนึ่งเนี่ยรีลีลาเยอะ เราควรจะไป
ป๊าป๊าตั้งเพื่อนตั้งหาก
เราควรจะไป ฮึบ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 
ป๊าป๊ารีบประกอบรถล้อรถเถอะรถ
ปาปาใส่ประตู quest จะครบละ อ้าวยังขาดอีกล้อหนึ่งนะป๊าป๊าไปเอาล้อมาก่อน เฮ้ยมา นี่ใส่เครื่องยนต์นะ
ใส่เครื่องยนต์อยู่ของกินของกินลืมแฮมเบอร์เกอร์แล้วหนูไปเอาแฮมเบอร์เกอร์อยู่ แฮมเบอร์เกอร์ป้าป้า ป้าป้าไปหยิบกระเทียมบนชั้นบนสุดให้หน่อยชั้นบน ไปหยิบให้หน่อย
เดี๋ยวป๊าป๊าจะประกอบประตูให้เสร็จก่อน จะได้ quest จะจบดูดู quest ด้านขวามือค่ะ quest เห็นไหม quest สองทับสี่
หนูเอาไฟฉายไปหนูเอาไฟรถไปก่อน
ผิดทาง สองทับสี่ประตูต้องใส่อีกทางหนึ่งอ่ะ คือปุ้ง สามทับสี่แล้ว ประตูมา สี่ทับสี่เรียบร้อย
ป๊าป๊าเรียกเอาไปเอาเรียกเอาไฟฉายก่อน
สี่ทับสี่เหลือแค่เติมน้ำมัน quest ครบเลย
ป๊าป๊าเดี๋ยวก่อนหนูต้องใช้ไฟฉาย
ได้ค่ะ
เอาไฟฉายไปด้วยแล้วก็แฮมเบอร์เกอร์บนใต้หลังคา แล้วก็ล้อรถ
ได้
ล้อรถจมดิน ป๊าป๊ารอรถจมดิน
มันต้องใส่เครื่องยนต์ก่อน
ป๊าป๊ารอรถจมดินโอเค
ต้องใส่เครื่องยนต์ก่อน ปาเติมน้ำมันแล้วนะ
ป๊าป๊ารอรถจมดินโอเค
ได้ยัง
ได้แล้วได้แล้วเอาอันนี้ไปดู
ปาเติมน้ำมันแล้ว quest quest ก็จะเสร็จ
ป๊าป๊าหนูไปหยิบป๊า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 
จ้า
ป๊าป๊าไปหยิบแฮมเบอร์เกอร์ป๊าป๊าไปหยิบเอ่อเอ่อกระเทียมมาให้หน่อยสินี่ไปหยิบแฮมเบอร์เกอร์ กระเทียมหมู
นี่รู้แล้ว
ป๊าป๊ากระเทียมอันนี้เอาของกินไปด้วย
จ้า ไปเอาใส่หลังรถครบยังรีบเขือตารถเลย
ป๊าป๊าไม่ได้
ต้องอะไร
กระเทียม
กระเทียมอยู่ไหนอะ มาต้องปิดฝาด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของกินตก
ป๊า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  ป๊าป๊า เอาไปให้แม่ด้วยอันเนี้ย
เอาไป
ป๊าป๊าเร็วๆ
เอาไว้แม่ด้วยไป
ป๊าป๊า
อ่าปรับ
ของกินยังไม่ครบเลย
ปรับว่าประจำที่แล้ว
ป๊าป๊าของกินยังไม่ครบเลย
ของกินเอาอะไรใส่ไป จริงเรากินไปเลยก็ได้นะลี่ตอนนี้เพราะว่าตอนนี้เราหิวอยู่เนี่ย
เฮ้ย
เอาไป
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอาไปใช้ไปด้วย
ต้องให้หิว
ของกินไม่มีแล้วค่ะ
ของกิน
ลี่เอาไปใส่หลังรถหมดแล้ว
เนี่ยกระเทียม
เอากระเทียมมา ไป
ป๊าป๊าปิดฝาทำไม
เอา เอาใส่ใส่ ไปรีบขับรถเลย
ฮาชิบชิบ
เอาแม่กระเทียมใส่อ่ะไปป้าเอาใส่เอง
นั่นหนีหน้าป้าเลย
อ้าวใส่แล้วปิดปิดฝาปิดฝาไปขับรถลี่ไปนั่งอยู่ข้างหลังรอ ไปยัง
อึ๊บป๊าป๊าจริงๆแล้วพวกเราควรขัดรถให้สะอาดก่อนนะก่อนที่จะเดินไป
ไปเลยไปเลยขับเลยเร็ว
ป๊าป๊าลี่ไม่ชอบกินรถอย่างนี้เลยเปิด
เคสเคสเคสครบแล้วเราต้องเราควรจะสำเร็จสักครั้งหนึ่ง
ไม่ได้
ลี่
no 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 no
ไป ทำไมอ่ะ
ขัดรถ
ไม่ต้องขัดค่ะป๊าป๊าจะทำ quest ลี่เร็วมันจะได้เสร็จสักทีหนึ่ง
ไม่
เรายังไม่เคยสำเร็จเลยนะลี่มันต้องขับจ้าไม่ต้องขัด
เหยียบมันขัดขัดขัด
ลี่ไม่จะหมดเวลาแล้วเดี๋ยวมันมืดเดี๋ยวเราก็ไปต่อไม่ได้ค่ะไป ขับไป ออกเดินทางยัง กด start engine ก่อน โอเคเรียบร้อยไปได้เดินหน้า
ประตูมันเป็นอะไรมันเป็นอะไร
ไปเหยียบเลย
เหยียบแล้วรถเป็นอะไรอีก รถเป็นอะไรอีกเป็นสำรวจ
โอ้ลี่ลงขึ้นไปขึ้นไป
รถ
ล้อหายไปไหนเนี่ย โอ้ยลี่ไม่ได้ทำ quest อะไรสักครั้งเราลี่มันจะไม่สำเร็จสักครั้งแล้วเนี่ยป้าไม่ชอบเลยทำแล้วไม่สำเร็จเนี่ยป้าไม่ชอบเลย ป้าไม่ชอบเลยป้า ไปค่ะเราต้องสำเร็จสักครั้งป้ากำลังจะถอดล้อออกมา ถอดล้อจากคันเก่าออกมาไม่ได้ด้วยลี่เอาไปใส่คันเก่าไปแล้ว ลี่เอาล้อไปใส่คันนี้เนี่ย
มันเป็นล้อของมัน
ไปต่อยไปต่อยไปต่อยไป ไปแล้วไปแล้วเราไม่สำเร็จสักอย่างเลยค่ะป้าไม่ชอบไม่ชอบเลยป้าไม่ชอบเลยเราควรจะสำเร็จสักครั้งหนึ่ง
ถ้านายป๊าป๊าก็มาขับเองสิ
มามามา ไปไปเลย
ป๊าป๊าแลลี่นั่งตรงนี้เอง
ได้ค่ะ
แลลี่ปิดประตูให้
ไม่ต้องค่ะป้าทุบประตูทิ้งเลยค่ะไป เฮ้ยป้าต้องขับแล้วค่ะมา ดีขึ้นรถ
ป๊าป๊าโอเคเชื่อผมก็ได้
ไปยัง
อาชิบชิบ
รีบไปยัง
ประตูยังไม่ปิดเลยปิดเลย
ลิลี่นั่งอยู่บนรถแล้วใช่ไหม
แล้วนี่หันไปดูของข้างหลังให้
ยังอยู่ครบใช่ไหม
ครบ
อ๋องั้นงั้นงั้นแง
ป๊าป๊าหยุดหยุดรถ
ทำไมอ่ะ
เอาไฟฉาย
ไฟฉายป้าก็ใส่มาแล้วอยู่ข้างหลัง
ไฟฉายหลุด
ไฟฉายหลุดไปแล้วแล้วถังถังน้ำมันอยู่ไหม
อยู่
ขอขอแค่ถังน้ำมันอยู่ก็พอนี่ป้าขับซิ่งแล้วนั่งอยู่ดีๆลี่จะตกลงไป อ่าโคตรซิ่งโคตรซิ่งโคตรแหวนโคตรซิ่งโคตรซิ่งโคตรแหวน
ของกินไม่เป็นไรเพราะมีเพราะมี
ง
อายุ
งอนไปด้วยความเร็วตอนนี้ไปด้วยความเร็วแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงกันแง่ เนี่ยนะป้าขับอย่างนิ่ม งั้นแง่สามร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไปเมืองใหม่กัน
ป๊าป๊า ป๊าป๊าหยุดถังน้ำมันสีแดง
แต่มาสีแดง
ไปหยุดรถก่อนหยุดรถก่อน
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วรีบไปแล้วไปไปแล้วอ๋อ
เฮ้ยถังน้ำมันสีแดง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้น ขอให้ถึงเมืองใหม่ก่อนงั้น น้ำมันไปครึ่งถังแล้วป้าวิ่งมาห้าร้อย
ป๊าป๊าถังน้ำมันสีแดงอ่ะ
ถ้าเราถ้าเราวิ่งดีๆเราน่าจะไปถึงทัน
แล้วทางแล้วทางน้ำมันสีแดงอ่ะ
เราน่าจะไปถึงทันเรามีถังน้ำมันสีดำ เฮ้ยนั่นไงเจอแล้วเมือง
สีดำจ้ะสีดำจะตั้งสีดำตั้งเมื่อกี้
เราไปแล้วค่ะเราไปแล้วค่ะ
เมื่อกี้สีน้ำมันสีแดงกลับมาดูแล้ว
อ่าสามารถสีแดงกลับมาอยู่แล้วใช่ไหม
โอเคเมื่อกี้หนูตาฝาด
มาเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยแล้ววิ่ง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 โคตรจริงโคตรจริงโคตรแซดแปดร้อยแล้วค่ะ เรากำลังจะถึงเมืองใหม่กันแล้วลี่ ไปเห็นลางๆแล้วไปเห็นลางๆแล้ว
โอเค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 
เงี้ยแง่เงี้ยแง่นี่เก้าร้อย
เฮ้ยเจอบ้านเจอบ้านเจอบ้าน
เราเราควรจะไปพักที่บ้านก่อนไหม
อืมอืมเอ้ยไปเช็คของก่อนไปเช็คของก่อนหยุดรถหยุดรถเอาเกียร์ขึ้นเอาเกียร์ขึ้นเอาเบรกขึ้นเอาเบรกขึ้น
หยุดแล้ว เฮ้ยเบรกไงเนี่ย เบรกไงอะ
บ้าบ้า บอกแล้วรีบไปของชู
เอาแล้วเราไปไหนเนี่ย
บ้าบ้ารีบขับรีบขับรีบขับ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ฟ้าผ่า
<laughs> ป้าขับต่อไม่ได้ ฟ้าผ่าดังเปี้ยง
เกียร์
อะไรเนี่ย เด็บเมาส์ ฟ้าผ่า
ป๊าป๊าเดี๋ยวผมลงไปเช็คของข้างล่างก่อน
ออกออกเลยออกเลย นี่ไงบ้านบ้านอยู่ใกล้ๆเรารีบรีบรีบมาขับไปบ้านหน่อยเร็ว ฟ้าผ่า ฟ้าผ่าได้ไงรีบเข้าบ้านก่อนเร็วไอ้ลงมา รีลงมาไปไปบ้านกันไปบ้านกัน ฟ้าผ่าลี่เราเราจะสิ้นชีพ
ป๊า ป๊าป๊า
เดี๋ยวเราค่อยมาในรถก็ได้ไปสำรวจในบ้านก่อนเผื่อมีของกินเรามาตั้งพันกิโลแล้วครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราทำสำเร็จเราควรจะไปฉลองในบ้านรีฟ้าผ่าป้า
ป๊าป๊าวิ่งเลย
เอ อฟ้าผ่าเข้าบ้านก่อนฟ้าผ่าฟ้าเดี๋ยวเราค่อยไปเอารถเฮ้ย
ต้อง
แล้วเราเปิดบ้านไงลี่เปิดได้เหรอ
ป๊าป๊าตาลุงตาลุง
อะไรนะ
ตาลุง
ตาลุงอยู่ไหน
มีสองคนสาม
อยู่ตรงไหน
อยู่ในบ้าน
อยู่ตรงไหนอะ
อยู่ในบ้าน
ป้าไม่เห็นเฮ้ยมีมีคนอ้อยมันเป็นซอมบี้ มันเป็นซอมบี้เราต้องทำยังไง
ซอมบี้
ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลย
เฮ้ยซอมบี้ยี่
แล้วเราต้องทำยังไง
สงสัยต้องเข้าไปจริงๆแหละป๊า
เดี๋ยวเราจะเอาอะไรไปสู้ซอมบี้อ่ะ
เอาไม้ตีมั้ง
รีดูหน้าตา เฮ้ แล้วต้องทำไงอ่ะ
พี่ไปหาแถวๆนี้ก่อนเผื่อจะมีร้านขายอาวุธ เฮ้ยมีโรงอีกโรงนึงรีบไปขอสำรวจก่อนเหมือนจะไม่มีซอมบี้นั่นน่ะ
เอ๊ะป๊าป๊าเดินเข้าไปข้างในได้ไหม
เอาเข้าไว้นอนกัดดิ
เฮ้ยมันกัดจริงนี่ ป๊าออก
คุณตายเพราะซอมบี้ เฮ้ยเฮ้ยกระเทียมกระเทียมมีของจริงอยู่
ไม่ได้เออข้างในมีปืนด้วยนี่มีปืนข้างในมีปืน
โอ้ยยิงซอมบี้
แล้วเราจะหลอกซอมบี้ออกมาได้ไง
แล้วก็มีคนหนึ่งเสียสละไป
Attack by Zombie เฮ้
พี่ขอไปเช็คอันนั้นก่อนเผื่อจะมี
ย โอ้คุณมาได้ตั้งหนึ่งพันเมตรน่ะ
เดี๋ยวขอดูหน่อยขอดูบ้านรอบๆเนี่ยอะไร
กด เพื่อนคุณตาย เฮ้ยฟรีด้วยป้าสามารถชุบชีวิตตัวเองได้ฟรี ชุบนะ
ดู
ฮึบโอ้โหป้ากลับมาในแว่นสุดหล่อ เอ้าทำไมเป็นแว่นอ่ะ มันบั๊กเหรอออกมาแล้ว ลิลลี่ป้าเกิดใหม่
เฮ้ยจริงเหรอ
ลี่อยู่ตรงไหน
ป๊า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 ไม่ใช่อยู่ตรงนั้นป๊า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 ไปที่เดิมไปที่เดิม
ไปที่รถเราเหรอคะ
บ้าน
บ้านไหน เนี่ยบ้านนี่บ้านซอมบี้ ลิลลี่เดินห่างจากบ้านซอมบี้ไปตรงไหน นั่นไง อ๋อลิลลี่ฝั่งนู้นไปเห็นลิลลี่แล้ว แล้วเราจะทำไงให้ซอมบี้ออกมาเรามาหลอกล่อให้ซอมบี้ออกมา
ต้องมีคนหนึ่งเสียสละที่จะเสียสละเองแล้วป๊าป๊าก็ลงไปหยิบปืนเลยนะแล้วต่อไปป๊าป๊าก็ล็อกป๊าป๊าก็ยิงเขียซอมบี้เลยนะ ป๊าป๊าป๊า
เราหลอกล่ออ่ะป๊าป๊าเปิดประตูไม่ได้แล้ว
ป๊าป๊า
ดิซอมบี้หายไปแล้วมันอยู่ข้างใน
แล้วข้างในมีอะไรบ้าง
แล้วถ้าหลอกให้ซอมบี้ออกมาโดนแดดมันจะตายไหม
ไม่รู้ป๊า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 เปลี่ยนบ้านก่อนเปลี่ยนบ้าน
เปลี่ยนบ้านไปไหน
นั่น
ป๊าป๊าเห็นลี่แล้วน่ะ
นั่นนั้น
ลี่ยืนอยู่บ้านหลังนั้นใช่ไหม
นี่เริ่มออกมาอีกเฮ้ โอเคป๊าป๊าได้ออกมาแล้วมันมันไม่ออกมา
มันมีซอม มันไม่ออกมานะเป็นหลอกล่อหลอกล่อหลอกล่อ
โอเคมันไม่ยอมออกมา
ป๊าป๊าวิ่งก่อนป๊าป๊าวิ่งก่อน
ป๊าป๊ามันไม่ยอมออกมา
อ๋อรถเราอยู่บ้านหลังนู้นด้วยเหรอคะ
ป๊าป๊า
มันออกมาไหม
มันออกมาเถอะคนมันออกมา
แสดงว่ามันกลัวแน่เลยลี่
ป๊าป๊ามันไม่ออกมาด้วย
มันไม่ออกมาว่ะ
ป๊าป๊าออกไปอีกทางนึงที่ล่อทางนึงไม่ให้ป๊าป๊าเข้าไปอีกทางนึง ป๊าป๊าเตรียมเลยนะป๊าป๊าอีกทาง
ป๊าป๊ากำลังวิ่ง
ห้ามไปทางนั้นต้องไปทางนี้
ป๊ากำลังวิ่งมา ลิลลี่กำลังจะหิวหรือเปล่า
ไม่หิวอ่ะ
มามาถึงลี่แล้วป๊าเกิดใหม่มา
แบบ
ทำไมเลือดลี่ลดไปหนึ่งขีด เข้าไปยัง มันมาแล้วลี่มันมาแล้ว
ป๊าป๊าไป ไปทางไปทาง ป๊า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 เสียสละรอมันก่อนที่จะตาย เข้าไปรอมันตรงริม
เฮ้ของมายังซอมบี้ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วลี่มันมาแล้ว มันมันไม่ยอมออกจากบ้านค่ะ อ๋อลี่ลี่เขาไปเอาของอยู่ใช่ไหมโอเคเดี๋ยว
ยิงซอมบี้
ยิงยัง
มัน เอส วี เอส ซอมบี้อะ
เอาลี่เอาเอาลี่ออกมายัง
ป๊าป๊าเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ลี่ลี่เข้าไปลี่ลี่ลี่เข้าไปเอาของมาก่อนของกินก็ได้ ทำไม
เอาปืนมาได้ไหม
ทำไมลี่เลือดเหลือแค่นั้นน่ะ
ปืนเอาปืน
ลี่เอาของกินมาที่ของกิน
ของ
ของกินเดี๋ยวเดี๋ยวเรากินของกินเดี๋ยวเราไปต่อ
ได้ไหมมาได้ไหมมา
เอาไม้มาทำอะไรรีบฟ้าจะมืดแล้วเดี๋ยวมันป้าว่าตอนฟ้ามืดมันต้องวิ่งออกมาข้างนอกแน่เลยป้าว่า
ว่าเหมือนกัน
ฟ้ากำลังจะมืดแล้วลี่
ได้ไขควงมาได้ไขควงมา
นี่ฟ้ามืดแล้ว
ป๊าป๊าได้ไขพวงมา
ซอมบี้ ซอมบี้น่ากลัวมากรีฟ้ามืดแล้ว
ป๊าป๊าได้ไขพวงมาได้ขายควงมาเมื่อกี้หนูหยิบปืนมาพอดี
ไหนอะ
ป๊าป๊าค่ะพี่กะลี่ ทางนี้ทางนี้
อันนี้อะไรเนี่ย
ไว้เห็นชื่อลีไหมป๊าป๊า
นี่เอาพวงมาลัยมาทำไมเนี่ย
ป๊าป๊าลี่จะลี่จะอยู่ตรงนี้ป๊าป๊าเราไปป๊าป๊าเข้าไปเลยเข้าไปเลย
อ๋อลี่ทำไมไม่หลอกล่อมันไว้ก่อนอ๋อเออเออลี่ทำไมไม่หลอกล่อมันไว้เออป้าป้าไปเอาไฟฉายมาเกือบตายไปเดินไปรถเรา
ไม่ได้ป๊าป๊าลี่จะหิวตายหาอะไรกินก่อน
ลี่ทำอะไรนะ
ป๊าป๊าไปหารถไปที่รถไปที่รถ
เอาแล้วไฟฉายทำไมมันใช้ตรงนั้นอ่ะ ลิลลี่ลิลลี่ไปไหนเนี่ย
ป๊าป๊ารีบไปต้องไปรถเพราะลี่หิว รถเราอยู่ไหน
นี่เราสามารถดูของในเป้ได้ด้วยเหรอเราสามารถเอาของใส่เป้เราได้ด้วยเหรอป้าเพิ่งรู้ เนี่ยเราสามารถกดไอเนี่ยค่ะ เนี่ยเพื่อเอาของในเป้ออกมาดูได้อ่ะ
มันบี
เฮ้ยทำไมเราไม่เอาของใส่เป้ก่อนเราเดินทางมา
เอ้า ปะโถ
ปะโถเนี่ย
ป๊าป๊าลี่หิวตายหาอะไรให้กินก่อน
อยู่ในรถอยู่ในรถไง
ไม่ไม่หารถไม่เจอ
ปะโถเฮ้ยมันมืดแล้ว รถจ๋า
<laughs> รถจอดช่วย
รถอยู่ไหน ไอ้ป้าเจอรถแล้วในรีเดินตามป้ามาได้ไหม
ไหนป้า รถแม่
เจอยังเจอรถยัง วิ่งวิ่งตามหาชื่อป้านั่นไงป้าป้า
หาหาอะไรกินก่อนมัน
นี่นี่อยู่หลังรถอยู่หลังรถ นั่นน่ะกินไงแอปเปิ้ล
ใส่ไว้ เออหนูกินอันนี้ดีกว่าแฮมเบอร์เกอร์
อ่ะกินได้เลย กินยัง
หยิบ
งั้นเราขับรถต่อไปเลยไหม
กินไม่ได้ไม่ได้ป๊าป๊าพักกินอันนี้ก่อนต้องเอาปืนไปด้วย
เอ้าทำไมอ่ะ
ไฟฉายอะ เดี๋ยวเดี๋ยวของกิน ป๊าป๊าของกินไปไหนหมด
จ้ะ เอารีกินไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้มันมีชิ้นเดียว
เอ้าไม่อยู่แล้วงั้นอ่ะ
เอ้ามันปิดฝากระโปรงไว้นะนี่จำได้
เอางั้นเปิดฝา
ขอไฟฉายหน่อย
เปิดฝา เปิดฝาแล้ว เอาฝาทิ้งออกมาเลย อ้าวฝาหยิบฝาออกมาแล้วเอาฝาทิ้งออกมาแล้วเจอของกินยัง
ไม่เจอ
ป้าเจอแต่ถังน้ำมัน
โบเป๋ ป๊าป๊าไปหาของในบ้านตะลุงกินกัน เดี๋ยวไปหาของในบ้านตะลุงกินกัน
ป้าเอาถังน้ำมันมาแล้วมันจะเติมได้ไหมเนี่ย นี่มีแต่ซอมบี้แล้วค่ะ วันนี้เราเราถือว่าเราสำเร็จภารกิจมาเล็กน้อยแล้วแหละพอเราพอเรามาถึงบ้านซอมบี้แล้ว
ป๊าป๊า มานี่ มาหนึ่งมาหนึ่งนี่ขอเอา เอาอาวุธมาหน่อย
ซอมบี้วิ่งตามลี่หลังลี่ไปแล้วอะ
ไปเข้าไปแล้วเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เข้าไปไหน ซอมบี้มันมานี่แล้วลิลี่ลี่ต้องไปยืนอยู่เฉยข้างหน้า
โอเค
นี่นี่เขาไปยืนอยู่เฉยๆแล้วใช่ไหม
ซอมบี้
เดี๋ยวลี่ยืนอยู่เฉยๆนะ
อ่าฮะ
วางไฟฉายมามีมีมีอะไรบ้างเนี่ย มีประแจ
นี่
ชักโครก
มี
ชักโครกเอาไปทำไมนะ
ป๊าป๊านี่ต้องการไฟฉายอย่างด้วย
นี่ไงไฟฉายเฮ้ย เฮ้ยมีน้ำมันเอาน้ำมันไปดีกว่าไหม
เอาน้ำมันไปด้วยนี่รออยู่
อ๋อรู้แล้วลี่ ป้าต้องเอาเป้ป้าออกมากลาง เฮ้ยเฮ้ยไฟแบบนี้มันลิลี่ซอมบี้ซอมบี้มันกระทืบป้าเรียบร้อย
ป๊าป๊า
ป้าไม่มีชุบชีวิตแล้ว
จริงเหรอ
ทำไมลี่ไม่หลอกล่อมันเอาไว้
ป๊าป๊าหนูไม่รู้ว่ามันมีซอมบี้อยู่ข้างใน
มันมีซอมบี้มันจัดการป้านี่ไง
อ๋อนี่ไง
นี่ไม่หลอกลี่เดินไปจากตำแหน่งใช่ไหม
ไม่ได้เดินอยู่นี่
ประตูโดน attack โดยซอมบี้เราควรลาไปก่อนเราคงชุบชีวิตไม่ได้อีกแล้ว bye bye ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่เรามาได้ตั้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เมตร มิเตอร์ โอเค bye bye
ป๊าป๊านี่ไง
ดีละ ต้องใช้ Robux ไม่มีแล้ว Robux bye bye แค่นี้ก่อนนะคะแล้วกลับมาเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ